สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องประจำเดือนเมษายน 2567 วันที่ 2 เมษายน 2567 สกรระดับอำเภอสองพี่น้องดำเนินการจัดกิจกรรมวันรักการอ่าน 2 เมษาประจำปี 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณห้องสมุดประชาชนอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 2 ถึง 3 เมษายน 2567 สกรระดับอำเภอสองพี่น้องดำเนินการจัดการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษาสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ศูนย์ทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง วันที่ 3 เมษายน 2567 ข้าราชการครู สกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมประชุมผู้บริหารและบุคลากร สกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ 4 2567 เพื่อรับนโยบายจากผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอหนองหญ้าไซ วันที่ 3 ถึง 4 เมษายน 2567 ครูกศน.ตำบลบางพลับสกรระดับอำเภอสองพี่น้องดำเนินการจัดโครงการการสร้างเครือข่ายดิจิทัล ชุมชน ระดับตำบลหลักสูตร การใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้านประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 4 เมษายน 2567 บุคลากร สกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการการขับเคลื่อนนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการจัดการเรียนรู้กับภาคีเครือข่าย ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 9 ถึง 10 เมษายน 2567 ครูกศน.ตำบลบางตาเทน สกรระดับอำเภอสองพี่น้อง ดำเนินการจัดโครงการการสร้างเครือข่ายดิจิทัล ชุมชนระดับตำบล หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้านประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางตาเทน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 10 เมษายน 2567 บุคลากรสกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการพัฒนาครูกศนเพื่อเสริมคุณธรรม จริยธรรม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 24 เมษายน 2567 บุคลากร สกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 25-26 เมษายน 2567 บุคลากรพนักงานราชการสกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงานไตรมาส 1 ถึง 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง วันที่ 30 เมษายน 2567 ข้าราชการและบุคลากร สกรระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการทบทวน แผนปฏิบัติการประจำปี 2567 ตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้น การดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาณห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี